ศึกแบทเทปศึกแบทเทปผู้ใหญ่เวทเด็กเทป EP สอง EP แรกดูไม่ได้ว่ะ EP แรกถ่ายแล้วแต่มันมีปัญหากับการดาวน์โหลดนะครับผมสังเท่าไม่ได้อลิเวยคนไทยคิดดูสีดามีโรถจันนาแล้วก็มีอะไรนะเน้ยไี่ออกน้ำเพล็กได้แต่ว่าก็ห้า ให้อีกลูกนึงไปเดี๋ยวมีรอดฉันเลยยายได้วันที่พีเธอรักใครก็ไม่ใช่ที่พักพี่าเฮ้ยพี่ได้ก็บุกแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เลือดตั้งเขาปะน่ะเอาให้ก้อนเิร์จมองเมื่อกี้เราตีได้นั่นมันผู้เขาป่ะน่ะน่ะ คนไทยที่มาจากเราและนี่ก็คือคนไทยทั้งหมดที่มาจากประเทศเอ๊ะและนี่ก็คือคนไทยทั้งหมดที่ที่อยู่ที่ประเทศเราจริงปงเหรนั่นภูเขาหรือเปล่าไอ้ยภูเขาจริงด้วยภูเขาเนี่ยนีครับเจ้าอย่างนี้ครับภูเขาไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงอันนู้นครับภูเขาอ่ะนั่นสีสวนนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมน่ะจะนี่จะนี่เห็นไหมน่ะโอ้ภูเขาใหญ่เกินแล้วไอเสื้อเหลืองก็มาบังด้วยโอ้ประเทศเราะเนี่ยเอ้ยพี่ประเทศไทยี่ะไม่ตามผมดีดีดีดนดีดีดนี่ี เขาแค่้นือลอืออือาอวสไวิสกิสไกอโหจะมาบังอะไมวันเนี้ยมีรถจะหน้าก็ทองมีสังทอง นนั่นภูเขาฝึกทำไมวะยฝึกไม่เป็นหรอกไอนี้ประเทศเราหรือประเทศอะไรเนี่ยทั้งมือทั้งอินทั้งมือทั้งอินใช่เห็นไหมทุกคนเห็นเขาแล้วเหีนอะไๆเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรบนภูเขาอ่ะอะไรกันม้ดูโอ้โหที่กูปิดคลิปดีกว่าไได้เฮ้ยสิกแบทเทพอะครับโมม่าเออใช่เอาเลยครับยายยายเฮ้ก็ต้องได้ออกอยู่ดีห้าแล้วยายไม่ออกคือยายไม่ออกยายเป็นตัวซ้อมยายเป็นตัวซ้อมเอาคนแล้วเปลี่ยนกันออก เห็นภูเขาเรียกจะขึ้นไปข้างบนมากเลยเห็นภูเขาข้างบนแล้วอยากจะขึ้นไปมากเลยมันเห็นมันเหมือนแบบจอนนี่ได้ต้องมองต้องมองสองหนึ่ง มีรถจันนะนั่นน่ะภูเขาเห็นไหมนะเฮ้ยเฮ้ยปกติภูเขามันก็ไม่ได้สูงขนาดนี้สักหน่อยอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ภูเขามันสูงกว่าผิดปกติได้โอ้ยเฮ้ยเจฟฟด้วีแมงเหมือนอะไรอ่ะแมงแมงมีไหมตอนเรื่องข้าวฝาดกว่าหนนึงขอสว่างโอ้ยสว่างก็สว่างเกินไป คุยคนเดียวอะไรพี่อะไรอ่ะมาตหน้าไปตยังไงอะไรอ่ะเหนื่อยเห็นคนอื่นถ่ายคลิปก็อยากถ่ายบ้างไงพอดีมีบัญชีอยู่แล้วเบียกจะเบื่อน้ำเพื่อเห็นคนอื่นอยากถ่ายเห็น เห็นคนอื่นถ่ายคลิปก็อยากถ่ายบ้างแล้วพี่เอกจะมาบ่นแล้วจะมาห้ามเพื่อสองคลิปจริงจะกี้ทำไมส่งจริงจะกี้ทำไมคือเอาจะกี้มาบังอ่ะทำไมภูเขามันสูงกับปกติมาเฉลยดีกว่าความจริงนะมันไม่ใช่ภูเขานะมันเป็นท้องฟ้าที่มันฟกฟ้าน้ามันไม่ใช่ภูเขาสังเกตดีดีสิ ก้อนเมฆไอตัวดูนี่ก็อนขุนเหมือนภูเขาอ่ะใช่เหมือนมากเลยขุ่นเหมือนเลยก้อนเมฆขุ่นเหมือนภูเขาเลย่ใครไอปะบานลงยูทูบเลยนะโอเคอยู่จะดูเท่าไหร่ละโอ๊ยทำไมพันเป็นสีแดงอ่ะแต่มันก็ตามแต่มันก็ตามด้วยเนี่ยเนาะไม่ฝาไม่ฝาไหนฝาไหน มีสีดามีรถจั่นนะก็ต้องมีวันทองด้วยเหมือนทำไมแดงมันบรรยากาศธรรดีพคตรนะโคตรเหมือนภูเขาเลยนะต่ออะไรสีสีอะไรคนผู้ชมสังเกตได้ดีนะมันเป็นภูเขานะมันไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ภูเขาสิมันเป็นแบบ